โอ้อยู่ดีๆอินฟลูเขมรก็ออกมาโพสต์นะครับว่าอยากจะให้รัฐบาลเขมรเนี่ยแสดงแสนยานุภาพเหมือนกับรัฐบาลเมียนมาจากกรณีที่ว่ามีเรือประมงของไทยโผล่เข้าไปหาปลาในฝั่งพม่าแล้วโดนยิงจนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนซึ่งพวกเขาอยากจะให้รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยแสดงแสนยานุภาพแบบนั้นเหมือนกันถ้ามีใครไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือเวียดนามใครก็ตามที่เข้ามายึดที่ดินของเขมรก็ควรที่จะเอาขุมกำลังของเขมรเนี่ยขับไล่ออกไปซะก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังสนใจเรื่องนี้เลยนะครับ เพียงแต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเกี่ยวกับคนเขมรเขาสักเท่าไหร่นะคือต้นเรื่องมันเกิดขึ้นระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศพม่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับในช่วงนี้มันมีเรื่องที่ทำให้คนนั้นสนใจกันเป็นอย่างมากก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเรือประมงของไทยที่ดันไปหาปลาอยู่ในบริเวณแถวๆที่เป็นพื้นที่ซับซ้อนระหว่างไทยกับเมียนมานะครับเพียงแต่ทางพม่าเนี่ยออกมายืนยันว่าเป็นเรือของประมงไทยนี่แหละที่ลุกล้ำเข้าไปในน่านน้ำของพวกเขาเกินน่านน้ำทับซ้อนนะครับก็คือลึกเข้าไปมากๆแล้วตอนนั้นเนี่ยก็ไปกันเป็นขโยงเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยทางรัฐบาลเมียนมาก็มีการยิงปืนใส่เรือประมงซึ่งโดนหนึ่งลำนะครับและสุดท้ายก็ดันมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นก็คือเป็นคนไทยหนึ่งคนแล้วก็มีผู้บาดเจ็บสองคนส่วนลูกเรือที่โดนจับทั้งหมดเนี่ยจะโดนจับไปทั้งสิ้นสามสิบเอ็ดคนเบื้องต้นในสามสิบเอ็ดคนจะมีคนไทยสี่คนคนพม่ายี่สิบเจ็ดคนแต่คนไทยทั้งสี่คนเนี่ยก็เตรียมที่จะถูกส่งกลับมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับอันนี้เป็นการยืนยันจากทั้งสองประเทศรายงานข่าวเอาไว้เหมือนกันเดะก็คือรัฐบาลพม่ารวมถึงรัฐบาลไทยว่าเร็วๆนี้คนไทยจะถูกส่งกลับมาก่อนส่วนคนพม่าอันนี้ยังไม่รู้ว่าจะได้ส่งกลับมาหรือเปล่าแต่เบื้องต้นเนี่ยทางรัฐบาลไทยบอกว่าถ้าพม่าบางคนที่เดินทางเข้ามาที่ไทยแบบถูกกฎหมายมีหนังสือเอกสารการเข้าทำงานในประเทศไทยแบบถูกกฎหมายก็จะพยายามช่วยนะครับแต่ยังไงซะคนพม่าก็คือพม่านะมันก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลพม่านั่นแหละว่าจะส่งกลับมาที่ไทยหรือเปล่าแต่เบื้องต้นเนี่ยสบายใจได้ว่าคนไทยทั้งสี่คนจะได้กลับมาชัวร์ๆและเรื่องนี้นี่แหละมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพราะทางฝั่งไทยก็ไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่กับการกระทำของเมียนมาที่มันค่อนข้างจะรุนแรงเกินไป เพราะเรือที่หลุดเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นแค่เรือประมงธรรมดาธรรมดาไม่มีอาวุธอะไรแต่อย่างใดทำไมถึงต้องทำกันขนาดนี้ซึ่งเรื่องนี้ทางพม่าก็มีการออกมาชี้แจงเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าตอนแรกเนี่ยเขามีการส่งสัญญาณแจ้งเตือนมาไม่รู้จะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งและตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะไม่ยิงหรอกเพียงแต่ประเด็นคือมีเรือหลายๆลำที่มีพฤติกรรมที่น่าสงสัยนะครับแล้วดูจากกล้องแล้วเนี่ยมันมีเรือบางลำที่มีอุปกรณ์เกี่ยวกับการก่อการร้ายอยู่ภายในเรือซึ่งตรงนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาหมายถึงอะไรนะแต่เขาก็บอกเอาไว้แบบนี้ก็เลยตัดสินใจจู่โจมเรือเหล่านั้นในทันทีอันนี้ก็เป็นเหตุผลของทางพม่าเขาบอกมาแบบนี้ซึ่งนี่แหละที่มันทำให้เป็นเรื่องเป็นราวทั้งไทยและก็พม่ากำลังเกาะติดสถานการณ์กันอยู่ แต่มันดันมีประเทศอยู่ประเทศหนึ่งที่เกาะติดสถานการณ์เรื่องนี้เช่นเดียวกันก็คือแคนโบเดียนะครับพอล่าสุดมันมีอินฟูของกัมพูชาได้มีการโพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจริงๆแสนยานุภาพของทหารกัมพูชาเนี่ยก็มีแสนยานุภาพที่ไม่แตกต่างกันกับทั้งไทยและก็พม่าขนาดพม่าเขายังกล้าทำขนาดนี้กับประเทศไทยนั่นหมายความว่าจริงๆเราควรที่จะทำเหมือนกับพม่าก็คือถ้ามีการเข้ามายึดที่ดินหรือเข้ามาลุกล้ำตามแนวชายแดนของกัมพูชาเราก็ควรที่จะขับไล่หรือว่าโจมตีพวกเขาไม่ควรที่จะปล่อยให้พวกเขานั้นลอยหน้าลอยตาเข้ามาอยู่ในประเทศกัมพูชาได้อะไรแบบนี้ประเด็นคืออินฟลูเขมรคนนี้เนี่ยเขาอยากเห็นกองทัพของเขมรแสดงแสนยานุภาพของทหารของพวกเขานะครับว่าแข็งแกร่งเพียงใดแล้วอยากจะให้ประเทศอย่างไทยและก็เวียดนามเนี่ยยำเกรงกับพวกเขาบ้างไม่ใช่คอยแต่เข้ามาหาผลประโยชน์อะไรนู่นนี่นั่นเขาก็มีการโพสต์บอกเอาไว้ประมาณนี้ แน่นอนหลังจากที่มีการโพสต์แบบนี้คนคอมเมนต์ก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดในทันทีเดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์ของแต่ละคนกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาพิมพ์เนี่ยเขาเม้นอะไรกันไว้บ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเดี๋ยวนะถ้าเรามีการยิงจู่โจมเรือประมงเหมือนกับที่พม่ายิงนั้นเชื่อได้เลยว่าคนในเรือนั้นจะไม่ใช่คนไทยแล้วก็คนเวียดนามแต่จะเป็นคนเขมรเองรวมถึงคนลาวแล้วก็คนพม่านั่นแหละที่จะโดนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นที่กัมพูชาเพราะกัมพูชาไม่กล้าที่จะมีปัญหากับเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นไทยและก็เวียดนามคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นด้วยเราต้องทำเหมือนกับที่พม่าทำเราต้องแสดงความแข็งแกร่งของทหารเราให้พวกเขาได้รับรู้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากให้กองทัพของเขมรทำแบบนี้เหมือนกันเพราะเราทำตัวหน่อมแนมเกินไปจนทำให้เพื่อนบ้านนั้นไม่ค่อยเกรงกลัวมักจะคอยเอาที่ดินของเราไปเป็นของตัวเองอยู่ตลอดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแต่ผมคิดว่าเราไม่ควรจะทำแบบพม่านะเพราะตอนนี้เราพยายามผลักดันตัวเองให้เป็นประชาธิปไตยไม่ควรที่จะแสดงพฤติกรรมรุนแรงอะไรแบบนั้น เราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วนี่แล้วเราจะกลับไปเป็นแบบนั้นอีกเหรอคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นกับกัมพูชาแน่นอนเพราะปัจจุบันนี้ชาวประมงที่เข้ามาหาปลาก็ไม่ใช่คนกัมพูชาจะมีแต่คนเวียดนามเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วและรัฐบาลก็ไม่เคยจะทำอะไรเลยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าคิดแบบนั้นเด็ดขาดอย่าลืมนะว่าคนเขมรเดินทางไปทำงานที่ประเทศไทยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดคุณต้องคิดถึงอนาคตของลูกหลานของคุณสิว่าพวกเขาจะต้องอยู่กันลำบากแค่ไหนถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพม่าพวกเขาคือของจริงแต่ที่เขมรคงจะไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นมีเวียดนามเข้ามาหาปลาเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มน่านน้ำไปหมดแต่สามารถเคลียร์กับรัฐบาลได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นกับกัมพูชาโดยเด็ดขาดขนาดนายกรัฐมนตรีไทยบอกว่าเกาะกูดเป็นของไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลกัมพูชายังนิ่งเงียบเป็นเปล่าซาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลพม่าพยายามหาเรื่องแก้แค้นประเทศไทยมานานแล้วแล้วตอนนี้เพิ่งจะสบโอกาสอ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังในส่วนของคนพม่ากันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าสาเหตุที่ทางรัฐบาลพม่ายิงเรือประมงของไทยเนี่ยมันเป็นเพราะบนเรือประมงของไทยเนี่ยมันมีอุปกรณ์บางอย่างที่อาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายความไม่สงบเกิดขึ้นในเมียนมาได้คนพม่าเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้คอมเมนต์แรกเขาบอกว่านั่นมันไม่ใช่อาวุธอะไรเลยมันเป็นเพียงแค่เบ็ดตกปลาคันเล็กๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ถ้าเข้ามาหาผลประโยชน์ในน่านน้ำของเมียนมาจริงๆทุกคนจะต้องถูกลงโทษถ้าเป็นคนไทยก็ขอให้ฝั่งไทยนั้นนำไปลงโทษตามกฎหมายของพวกเขา แต่ถ้าเป็นคนเมียนมาก็ควรจะติดคุก เพราะดันพาคนนอกเข้ามาผลประโยชน์ในประเทศ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่รัฐบาลพม่าอ้างว่าประชาชนมีอาวุธหรือมีอุปกรณ์ก่อความไม่สงบกับเมียนมาได้ยินข้ออ้างแบบนี้จนชินคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหาเรื่องเอาคนพม่าในเรือมารับราชการเป็นทหารมากกว่ามั้งแต่โชคร้ายที่คนบนเรือดันมีคนไทยรวมอยู่ด้วยเรื่องมันเลยแดงขึ้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมไม่ระบุไปเลยว่าอุปกรณ์ที่อยู่บนเรือมันคืออะไรแล้วมันสามารถสร้างความไม่สงบให้กับเมียนมาได้เพราะเหตุใดทำไมถึงไม่บอกมาให้มันชัดเจนอ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรรวมถึงคนพม่าไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็สำหรับเรื่องนี้นะครับอัปเดตล่าสุดในตอนนี้คือคนไทยยังไม่ถูกส่งกลับมานะครับสักคนเลยนะแต่เขาก็บอกว่าจะใช้เวลาไม่เกินสองวันนับตั้งแต่วันที่สองถ้าบวกวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน ซึ่งถ้าให้เดานะครับก็น่าจะเป็นไม่เกินวันที่สี่ก็คือพรุ่งนี้นั่นแหละที่คนไทยทั้งสี่คนน่าจะถูกส่งกลับมาเพราะก็เป็นการรับปากจากทางรัฐบาลเมียนมาเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยซึ่งถ้าเรื่องนี้มีการรายงานข่าวเพิ่มเติมอะไรหรือมีประเด็นอะไรที่มันน่าสนใจเนี่ยยังไงเดี๋ยวนะจะรีบเอาข่าวมาเล่ากับทุกๆคนฟังกันอีกทีก็แล้วกันส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมถ้าใครที่อยากจะคอมเมนต์รบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนกันนิดนึงนะจ๊ะ แล้วใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจกับน้าด้วยแล้วที่อยากจะสนับสนุนช่องน้าไปมากกว่านั้นอย่าลืมนะครับใครที่อยากจะเลี้ยงน้ำชงน้ำชาน้าเนี่ยก็จัด Super Thanks ให้หน่อยกันละกันนะครับก็จัดตามสะดวกนะแล้วแต่ใครสะดวกก็จัดให้หน่อยใครไม่สะดวกก็กดแค่ปุ่มไลค์ปุ่มเดียวก็เพียงพอ ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับมันก็หมดเวลาของน้าหัวงอกคนนี้แล้วนะจ๊ะขออนุญาตลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ